กางเกงช้างนี่ใช้เงิน15 ล้านเหรอ รู้ไหม กางเกงช้างเนี่ย ง่ายนิดเดียวขอบคุณนะครับขอบคุณครับ กางเกงช้างง่ายนิดเดียว ติดต่อนะ ติดต่อลิซ่า เขาเรียกไปฝึกอ๋อครับติดต่อลิซ่า มาใส่กางเกงช้าง แล้วถ่ายทำ ขึ้นคอนเสิร์ตอะไรก็ได้ติดต่อลิซ่ามา แค่นี้แหละครับไม่ต้องลงทุนอะไร แค่นี้มันก็รับบ่ได้ รับไม่ได้ผมไปอ่านเพจในนี่เจอนะ เพจของ อะไรนะของครูของทำดี อะไรนะ สถาบันเขาจะทำ wristband นะครับ wristband 72 พรรษา wristband 72 พรรษาแล้วก็ข้างในจะใส่สลักชื่อใช่กางเกงช้างมีมานานแล้วครับสลักชื่อเราเนาะสลักชื่อเรา นะครับเขาให้1คนต่อ1เส้น นะครับผมไปเจอมานะครับ โดยราคา72 บาท นะครับครบรอบ72 พรรษา นะครับมีขนาด10 18กับ20ครับ นะครับ ใช่เลยผลาญเงินไปคืออ้าว นะครับยกตัวอย่างเช่น เศรษฐาไป16ประเทศเนี่ยผมไม่เห็นผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นเลยนะ จาก16ประเทศที่เขาไป นะครับแล้วก็ Soft Power 5,000 ล้าน นะครับ 5,000 ล้านนะ แล้วก็จะทำเรื่อง นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับจะทำเรื่องเกี่ยวกับกางเกงช้าง15 ล้าน เขาใช้สมองส่วนไหนคิดก็ไม่รู้ ผมก็นั่งคิดในใจเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ นะครับแล้วจะเปิดบ่อนคาสิโน ดูนะ จะเอาเงินดิจิตอล เรื่องเงินดิจิตอลนี่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมพรรคร่วมรัฐบาลจึงเงียบกริบ ทำไมจึง นะครับทำไมจึงยอม นะครับแล้วเรื่องของ รัฐธรรมนูญเนี่ยทำไมพรรคร่วมรัฐบาลจึงยอม นะครับทำไมไม่มีใครแบบออกมาพูดเลยว่ามันประโยชน์คืออะไรกับการใช้เงิน นะครับกับการใช้เงินอันนี้คือสำคัญมาก นะครับ15 ล้านนี่หมายถึงไอ้นี่ครับทำโครงการกิจกรรมกับททท.เกี่ยวกับ จะทำกินเนสบุ๊ก นะครับที่ใส่กางเกงช้างอ่ะ นะครับใช้งบประมาณ15 ล้านอ่ะที่ทท.ออกมาแถลงอ่ะ นะครับ ผมก็บอกว่าททท.ไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับเอาลิซ่ามาถ่ายโฆษณาที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย แล้วก็ให้ใส่กางเกงช้างเที่ยวจบ แค่นี้เอง นะครับสมองอะไรไม่มีเลย เราไม่ได้เป็นการเมืองเรายังคิดได้เลยแค่นี้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ นะครับนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวก็ประชาคมอีกกี่ร้อยล้าน นะครับ มันหาเรื่องแต่จะได้เงินไงไม่รู้เวรกรรมจะ ไม่ทราบว่าเวรกรรมมันจะเริ่มต้นเท่าไหร่บางทีเราก็อยากมองข้ามผ่านแต่ด้วยความที่ ผมไม่ชอบใครที่มาล้างผลาญประเทศอะนะครับผมไม่ชอบคนที่เขาล้างผลาญประเทศ ถ้าเกิดคนไหนทำดีผมก็ เห็นด้วยอย่างเงี้ยครับสนับสนุนแหละ นะครับแต่ถ้าไม่ทำไม่ดีผมก็ไม่เห็นด้วยยกตัวอย่างเช่นครั้งล่าสุดเศรษฐาบอกว่าอะไร จะลดดอกเบี้ย นะครับ จะลดดอกเบี้ยเพื่อให้กลุ่มเปราะบาง ตลกไหม กลุ่มเปราะบางมีใครบ้างครับ กลุ่มเปราะบางของเศรษฐาไปกู้ธนาคารเหรอ ฮะกลุ่มเปราะบางเนี่ยพวกเด็กอย่างเงี้ย นะครับเยาวชนอย่างเงี้ยกู้ธนาคารเหรอ ฮะกลุ่มเปราะบางนี่คนพิการกู้ธนาคารเหรอมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ ผู้สูงอายุ กี่เปอร์เซ็นต์ครับผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยเรื้อรัง จำได้ไหมตอนทักษิณไม่สบายอ่ะเขาบอกว่าทักษิณมีโรค4โรค จัดอยู่ในกลุ่มเปราะบาง บางมากเลย ไม่สบายป่วยเปราะบางแต่หน้าหนา นะครับ ป่วยเป็นกลุ่มเปราะบางแต่หน้าด้านหน้าหนานะครับคนเล่ร่อนก็เปราะบางไร้ที่พึ่งก็เปราะบาง นะครับ สตรีมีครรภ์ก็เปราะบาง นะครับ ผู้ประสบปัญหาทางสังคมก็เปราะบาง และกลุ่มเปราะบางนี้เหรอครับจะไปกู้ธนาคาร แล้วเศรษฐาบอกว่าลดดอกเบี้ยเพื่อสนับสนุนกลุ่มเปราะบางเนี่ย อันนี้เป็นการแก้ปัญหาไม่ตรงจุด กลุ่มเปราะบางเนี่ยมีความสำคัญต่อประเทศไหมมีความสำคัญนะครับยังไงเขาก็เป็นคนไทยวิธีการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยมันต้องแก้ให้ตรงจุด นะครับว่าถ้าเป็นกลุ่มเด็กเยาวชนจะแก้ยังไง กลุ่มผู้พิการติดเตียงจะแก้ยังไง นะครับไม่ใช่ไปลดดอกเบี้ย ไม่ใช่ไปลดดอกเบี้ยยังกับว่ากลุ่มเปราะบางกู้ธนาคาร มากมายหลาย นะครับหลายเปอร์เซ็นต์อย่างนั้นแหละ วิธีคิดแต่ละเรื่อง ไม่ได้เรื่องเลย ไม่แย่จริงๆเลย นั่นแหละกลุ่มเปราะบางอ่ะเขาก็จะไปกู้ธนาคารได้ยังไงครับทรัพย์สินเขาก็ไม่ใช่มีหลักทรัพย์ค้ำอะไรต่างๆเขาก็ไม่ค่อยมี นะครับถ้าถามว่าถามผมอ่ะ ช่วยแก้ไขปัญหากลุ่มเปราะบางอ่ะช่วยไหมยินดีเห็นด้วยแต่ช่วยให้ตรงจุด นะครับช่วยตรงจุดเงินดิจิตอลนี้ก็บ้าไปสวัสดีน้องยะ นะครับเอาเงินดิจิตอลมาคนเราจะต้องลุกขึ้นมานะคนไทยทุกคนทุกคนอย่ายอมต้องแสดงความคิดเห็นนะเพราะว่ามันกู้มาแล้วเราก็เป็นหนี้ร่วมกันนะ เป็นหนี้ร่วมกันนะทุกคน เข้าใจไหมครับ ทุกคนเป็นหนี้เหมือนกันหมด เป็นหนี้ในอนาคต นะครับ เป็นหนี้ในอนาคต คือการช่วยเหลือคนเนี่ย เรายินดีช่วยเหลือ เพราะคนไทยความยากจนความยากมี ความดีมียากดีมีจนของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน แต่ทำไมคุณไม่บริหารจัดการนะครับ วิเคราะห์ความยากจนของคนไทย นะครับ ใช่ครับประมาณนั้นแหละ นะครับ ถ้าเกิดเราช่วยคนจนเราแยกคนจนได้นะครับว่าคนจนเนี่ยจนมากจนน้อยเนี่ยแล้วเราแก้ไขให้ตรงจุดนะครับไม่ต้องผ่านเงินดิจิตอลเพราะว่าในการทำดิจิตอลเนี่ยจะใช้เงินประมาณ 1.12,000 ล้านใช่ไหมซึ่งราคาเท่ากับเรือดำน้ำเลยเห็นไหมพวกที่พูดทั้งหลาย นะครับ ครับขอบคุณครับคนที่พูดทั้งหลายเกี่ยวกับทหารตอนนี้เรื่องของพม่าเนี่ยทุกคนเป็นยังไงบ้างติดตามข่าวไหม ติดตามไหม นะครับทหารเราตึงกำลังนะมีสสอยู่คนหนึ่งบอกว่ามีทหารไว้ทำไมใช่ไหม มีสสคนหนึ่งของพรรคหนึ่งแล้วก็จะให้ใช้เรือดำน้ำจะให้ใช้เรือประมงใช่ไหมมีสสอีกคนหนึ่งบอกว่าให้เอางบ นะครับเอางบซื้อกระสุนไปซื้อผ้าอนามัยจำได้ป่ะ สมอง มาเป็นสสได้ไงไม่รู้ ภาษาบ้านผมก็เรียกว่า นะครับ แล้วก็จะเอางบ ทำแอป 1.12 หมื่นพันล้านใช่ นะครับ แล้วก็ใช่เอางบ กองทัพ ไปซื้อนมกล่องไปซื้อของเด็กเล่น ไปซื้อของเด็กเล่นให้เด็กมันแยกไม่ออกเลยครับว่าอันไหนคืองบความมั่นคง อันไหนคืองบของการดูแลประชาชนในการใช้ชีวิตประชาชนมันยังแยกไม่ออกเลย นั่นเป็นสสได้ไง นะครับคนที่เลือกเข้าไปเนี่ยโอ้โห บ่งบอกเลยหลายๆอย่างเลย เฮ้ยเหนื่อยเราก็บ่นไปแบบนั้นแหละ ทำไมคุณไอซ์ทำไมเดือดละอุครับ ต่อไปเวลาลบเอานมกล่องมันไม่นมกล่องมันไม่เหลืออะไรเด็กมากินต้องเอามันนั่นแหละเข้าไปลบแทนและเห็นไหมแม่สอดอะ ที่แม่สอดจังหวัดตากอะมันมีใครโผล่ไปสักตัวไหม ตอนที่ไปเชียงใหม่อะ ไปดับไฟป่าน่ะ โผล่กันไปหมดเลยแต่แม่สอดมีโผล่ไปสักอันไหมแล้วเรื่องเงินดิจิตอล ก็คิดว่าไม่ควรทำไงเงินดิจิตอลไม่ต้องทำครับศึกษาให้ชัดเจนก่อนว่าจะแจกใครประชาชนแล้วถ้าแจกก็โอนครับใช้งบใช้โอนครับใช้แอปเป๋าตังเลยครับไม่ต้องทำแอปใหม่ครับ แอปใหม่เสียเป็นหมื่นหมื่นล้านนะครับ คิดดูมันใช้เงินไปเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยมีทองคำตุนอยู่ทั้งหมด242ตันนะฮะ ลุงตู่ทำไว้ให้ 242 จุดเท่าไหร่ตันเนาะ1ตันก็คือ 1,000 โล 1 ตันคือ 1,000 โลนะครับลุงตู่เนี่ยทำไว้242 ตันใช่ไหม1ตันคือ 1,000 กิโลนะครับก็คือ 240,000 นะครับ 242,000 กิโล นะครับ 242,000 กิโล พอ 242,000 กิโลปุ๊บเนี่ย1กิโลอ่ะ1กิโลเท่ากับทอง56บาทเอ้ย65บาท1กิโลอ่ะ นะครับ1กิโลทองคำเท่ากับทองหนัก65บาทก็เอา65บาทไปคูณกับปัจจุบัน 40,000 กว่า คิดดูแล้วกันว่าเรามีทองคำมูลค่าเท่าไหร่ นะครับนี่คือสิ่งที่สมัยลุงตู่ทำไว้ให้นะครับที่อยู่เราอยู่อันดับที่10หรือ11ของโลกแต่อยู่ในอันดับต้นๆของอาเซียนนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราแล้วสิ่งหนึ่งที่ออกมา แล้ว ผมเห็นแล้วก็คือ กำไรปตท.เนาะ กำไรปตท.ที่ออกมากำไรเยอะมากนะครับกำไรเยอะมากแต่เขาไม่ได้แจกแจงรายละเอียดนะครับซึ่งตอนนี้คุณปตท.มันก็แปรรูปไปแล้วใช่ไหม นะครับแปรรูปไปแล้วเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็จะต้องเข้าไปจัดการ น้องกิต มีอะไรจะบอก
พี่หมอเอาแค่เรื่องกางเกงช้างพอฮะ
ครับ
กางเกงช้าง ที่เขาตรวจสอบเจอนะกรมการค้าตรวจสอบเจอก็คือ เมื่อก่อนกางเกงไทยกางเกงช้างเป็นของไทยแต่โดนฝรั่งซื้อไปครับพอโดนฝรั่งซื้อไปปุ๊บเนี่ย
ครับ
ฝรั่งไปทำจากลงทุน10 ล้านแล้วไปสร้างมูลค่าได้290 ล้านแล้วก็ขาย เสร็จขายก็ให้คนจีนที่เชียงใหม่ ครับขายคนจีนที่เชียงใหม่ พอขายคนจีนที่เชียงใหม่เสร็จตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่
เพราะเชียงใหม่มันเป็นแหล่งกำเนิดของใครล่ะ
ว่า ก็นั่นแหละครับเขากำลังตรวจสอบที่เชียงใหม่อยู่ว่าแท้จริงแล้วเป็นของใครฮะ
เป็นนอมินีหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เพราะว่ามหาวิทยาลัยชินวัตรก็ขายหุ้นให้กับคนจีน
ถูกต้องครับถูกต้องครับพี่ต้องรอดูต่อไปว่า
นะครับ มหาวิทยาลัยชินวัตรเนี่ยมหาวิทยาลัยชินวัตรเนี่ยเปลี่ยนชื่อพอเปลี่ยนชื่อเสร็จขายหุ้นแล้วสุดท้ายตรวจสอบออกมาว่าหุ้นที่ขายไปก็คือ ขายให้กับคนจีนที่พจมานขายไปใช่ไหมกับลูกเขาใช่ไหม
แล้วก็ขายให้แค่น่าจะเป็นแค่นอมินีทั้งหมดพี่
ครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นชินวัตรอีกรอบหนึ่ง
ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ใช่ใช่ก็คือเหมือนกับเราเหมือนกับเขาเรียกว่าเล่นแร่แปรธาตุ
อันนี้ ใช่ครับก็ให้คนไทยพึงระวังว่าการที่เอางบประมาณไปทำ Soft Power นะฮะต้องให้ระวังว่า กลายเป็นว่าสินค้าที่เราคนไทยบริโภคอ่ะจะกลายเป็น Made in China หรือเปล่าครับ
ก็อย่างที่บอกว่าเหมือนถามคำถามว่าถ้าคุณบอกว่ากางเกงช้างเนี่ยถ้าสมมติว่าคนไทยไม่ได้ผลิต
ครับ
ผลประโยชน์ไม่ได้เกิดกับคนไทยเลยก็คือคนใส่กันแต่ว่านายทุนได้ประโยชน์และถ้านายทุนเป็นนอมินีของนักการเมืองนักการเมืองก็ได้ประโยชน์
ถูกต้องครับ
ครับแต่ถ้าเกิดเป็นชาวบ้านผลิตเพราะฉะนั้นการที่คุณจะเอากางเกงช้างมาเป็น
อันนี้คือ
Soft Power พี่ไม่เห็นด้วยแต่ว่าเห็นด้วยผมเห็นด้วยกับคำว่าเราตอนนี้แต่ละจังหวัดจะมี
ไม่เห็นด้วย ครับ
Soft Power กางเกงเป็นของตัวเองเช่นบุรีรัมย์นะครับ
ถูกต้อง
จังหวัดต่างๆแล้วคนไทยผลิตอันเนี้ยเป็น Soft Power ได้และวิธีการประชาสัมพันธ์
มันมี
Soft Power ไม่ยากเลยยกตัวอย่างเช่นจังหวัดไหนมีกางเกงไหนขอเชิญครับเชิญลิซ่าเลยครับให้ลิซ่ามาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดนั้นๆแล้วให้ลิซ่าใส่กางเกงของจังหวัดนั้นๆ
ครับ
Presentation นำเสนอแล้วลิซ่าไปโพสต์ลงเนี่ยแค่นี้แหละครับ ไม่ต้องใช้ทุนอะไรมากมาย
ไม่ต้องใช้ทุนอะไรใช่ครับแล้วดีไม่ดีน้องเขาไม่เอาเงินด้วยครับ
ใช่แล้วแค่นี้มันคิดไม่ได้รัฐบาลชุดนี้
แล้วมีอยู่ส่วนหนึ่งพี่ที่ผมอยากให้เขาทำมากแต่ว่าถ้าเป็นน้องลิซ่าทำทุกอย่างผมเชื่อว่าชาวบ้านพี่น้องชาวอีสานชาวเหนือจะได้ประโยชน์มากก็คือผ้าไหมไทยครับ
คือเราเอาเรื่องนี้ก่อน
ครับ
ถ้าเราจะเล่นเรื่องกางเกงเนี่ยก่อนเนื่องจากว่า
ครับ
กางเกงคือผ้าไหมไทยเนี่ยมันใส่ได้กาลเทศะมันไม่เท่ากันถูกไหม
อ่าฮะ
มันใส่ในงานพิธีหรืองานสำคัญแต่ว่าถ้าเอาเรื่องกางเกงช้างเนี่ยกางเกงช้างมันใส่ได้หมดนักท่องเที่ยวใส่ได้หมดเลยสมมุติว่าลิซ่าใช้บุรีรัมย์ไปถ่ายทำกางเกงช้าง
ครับ ครับ ครับ
กางเกงบุรีรัมย์บุรีรัมย์เนี่ยจะเป็นรูปของรู้สึกจะเป็นรูปของ อะไรนะผมจำไม่ได้แต่จะมีกำแพง
พี่หมอครับ
ของปราสาท
พี่หมอครับพี่หมอครับนิดหนึ่งมันมีส่วนอย่างนี้ไงพี่จำได้ไหมตอนที่ว่าพระองค์ท่านเป็นพรีเซนเตอร์เองพระพันปีหลวงอะนะฮะ
ปราสาท ครับ ครับ
ตอนนั้นน่ะผ้าไหมไทยเฟื่องฟูมากในตลาดต่างประเทศครับแล้วก็ออกจากเมืองไทยไปนี่แหละฮะ ชาวบ้านทำอ่ะ8-9 พันหรือ10,000เต็มที่แล้วฮะแต่ พอไปต่างประเทศอะพี่รู้ไหมผืนไม่เท่าผืนเป็นแสนครับ
ใช่ใช่ตอนที่
สร้างมูลค่าสร้างเขาเรียกสร้างอะในส่วนของคำว่า
มูลค่าเพิ่มมูลค่าเพิ่ม
ใช่ครับ มันได้ในเรื่องของนี่พี่เป็นเรื่องของการนำเข้าส่งออกครับนี่เรามูลค่ามหาศาลเลยครับ เพิ่มมูลค่าให้ประเทศไทยมหาศาลครับไอ้เนี่ยสิ่งที่พระองค์ท่านทำไว้แล้วอ่ะดีมากแต่เขากลับไม่ทำต่อเลยคือเป็นกลายเป็นที่ว่าน่าเสียดายครับ
ใช่ก็ ประธาน Soft Power อ่ะ ประธาน Soft Power เนี่ยมีความรู้ขนาดไหนมีความเก่งขนาดไหนเอาง่ายๆ
ครับ
แล้วเลือกเป็นประธาน Soft Power เอาใครมาเป็นประธาน
ก็ใช่ครับ
ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
คนเก่งๆคนเก่งๆมากมายที่จะมาเป็นประธาน Soft Power ได้แล้วยังไม่เข้าใจความหมายของคำว่า Soft Power เลยเหมือนผมยกตัวอย่างเช่นกางเกงช้างนะ
ครับ ครับ
ตอนกางเกงช้างเนี่ยตอนกางเกงช้างเนี่ยนะ ง่ายๆมากเลยถ้าเกิดสมมติว่าจะเริ่มสาธิตที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของลิซ่า
ครับ
ให้ลิซ่านะครับให้ลิซ่าเนี่ยไป ใครก็ได้ครับที่เก่งกว่าประธานคนปัจจุบันเนี่ยเยอะไป
ครับใช่ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดลิซ่าไปถ่ายทำกับคนจังหวัดบุรีรัมย์อะครับแล้วก็ใส่กางเกงของจังหวัดบุรีรัมย์เนาะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวนะครับสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ไปคิดไปอะไรต่างๆโอ้โหคุณไปหาเลยคุณจะบอกว่าอุ๋งอิงนี่เก่งแล้วเหรอ
ครับ ครับ ครับ
อุ๋งอิงนี่เก่งเหรอประธาน Soft Power อะ ถามจริง นะครับ คนเก่งของประเทศเนี่ยมีตั้งเยอะแยะนะครับลองไปหาเลยคนที่ทำงานคำว่า Soft Power เนี่ยมันไม่ใช่เป็นด้านเดียวมันมีด้านวัฒนธรรมมันมีด้าน
ไม่ต้อง พี่หมอพี่หมอพี่หมอเดี๋ยวผมตอบ
วัฒนธรรมเราใช้กระทรวงวัฒนธรรมด้านของศิลปะพื้นเมือง
พี่หมอครับ ครับ ผม
ด้านอาหารการกินเราก็ไปเลือกแต่ละด้านมานะครับแล้วก็ทำเป็นคณะกรรมการนะครับไม่ต้องเช่นหรอกครับคุณก็ไปหาได้ผมว่าคุณก็มีสมองอยู่
ครับ พี่หมอครับผมเดี๋ยวผมตอบน้องคนนี้ก็ได้ครับผมถามว่า
นะครับ ครับ
ความคิดเขาการศึกษาเขา การ สิ่งที่พี่หมอทำอ่ะผมถามว่าประธานคนนี้สู้พี่หมอได้ไหมอันนี้ผมพูดถึงสิ่งที่ผมเห็นนะ พูดถึงสิ่งที่พี่หมอ สอนคุณหมอ สอนคุณหมอผมถามว่าเขาสู้พี่หมอได้ไหมอันนี้เป็นให้ข้อคิดกับคุณอะไรนะคุณ
ช่าง ช่างก็เถอะคุณกีดคนเรามัน
ครับ
จะเก่งไม่เหมือนกัน
ครับ
มันเก่งไม่เหมือนกันครับแต่ละคนน่ะแต่ว่าประเทศไทยอ่ะมันไม่สิ้นคนเก่ง
แค่ แค่ แค่ตรรกะความคิดมันก็ไม่ผ่านนะพี่ครับ แค่การเป็นผู้นำคนยังไม่ได้เลยฮะครับแล้วก็การจะเป็นประธาน Soft Power ในตัวเขาอ่ะมันควรจะเป็นมีสินค้าของไทยไม่ใช่ว่าของแบรนด์นามของแบรนด์ แบรนด์เนมฝรั่งเศสทั้งตัวเป็นล้านอย่างเงี้ยครับแล้วถามว่า Soft Power ของเราคืออะไรอ่ะอันนี้แค่นี้ก็ตีโจทย์ไม่ได้เลยครับ
เอ้ารู้ว่าไม่เก่งรู้ได้ไงเนี่ย8 เดือนน่ะ Soft Power ทำอะไรชัดเจนบ้างแล้วครับ
อ่า
มีอะไรที่สร้างมูลค่าให้กับประเทศไทยบ้างครับ ไหนบอกมาสิฮะ
พี่หมอผมขอตัวลงก่อนครับผมรำคาญพวกนี้ฮะ
ไม่เป็นไรผมคุยผมว่าไอ ยังไม่ง่วงไงก็เลยคุยเล่นๆไปแล้วน้องกิจเข้ามาก็เลย
ผมไม่
น้องกิจชวนคุยก็คุยไป
ผมไม่ค่อยชอบอะไรที่มันแบบ มันเป็นปัญหาของประเทศไทยพี่วันนี้ที่ผมมองอะนะ
โอ้ยกรอบระยะเวลาเท่าไหร่บางเรื่องอะนะ Soft Power ไม่ต้องใช้กรอบระยะเวลานานหรอก เรื่องบางเรื่องอะทำระยะสั้นก็ได้เรื่องบางเรื่องอะทำเรื่องนาน
ไม่ใช่พี่
ถ้าเป็นประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยมันแผ่กระจาย
ไม่รู้ถูกต้องครับ
ช้า
ใช้งบไป60 ล้านบาทไปฝรั่งเศสผ้าขาวม้าผืนเดียวขายได้หรือยังถูกต้องครับผมไปที่ไหนผมอายอะพี่ผมอายเขาอย่างเราไปต่างประเทศมาเราอายเขานะอย่างล่าสุดไปจีนมาผมก็อายนะ อายมากๆครับเขาพูดถึงในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะไม่ค่อยดี
สวัสดีครับสาวน้อยปะแป้งสวัสดีครับ
มันอายเขาอ่ะคือบางทีอายเขาอายต่างประเทศเขาอ่ะก็คือแต่ละอย่างที่การกระทำของเขาแต่ละอย่าง ที่รับปากทุกอย่างทำไม่ได้สักอย่างเลยฮะมันอายเขาครับ คือสงสารชาวบ้านด้วยประเทศไทยอ่ะเขาบอกเลยว่าปัญหาหลักของประเทศตอนนี้ที่เป็นวาระเร่งด่วนคือคนโง่ครับ ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนในตอนนี้ฮะ24 ล้านคนต้องแก้ไขเร่งด่วนเลยพี่เพราะอะไรเพราะว่า ถ้ายังมีพวกนี้อยู่ประเทศมีแต่ล่มกับล่มกับล่มฮะเพราะอะไรเพราะว่า เลือกคนไม่คิด เลือกคนตามจิตใจและอารมณ์เป็นหลักครับ
ผมมองว่าคนมันไม่ได้ผมมองว่ามันไม่ใช่โง่หรอกแต่บางทีมันหลงมันหลงอะครับมันไม่แยกว่าอะไรยังไง
ก็นั่นแหละคือต่างชาติเขามองอย่างนั้นเลยว่า เขาถามว่า24 ล้านคนที่เลือกเข้าไปเนี่ย นั่นคือนักการเมืองนะ เขาเล่นการเมืองนะเขาไม่ใช่นักการเมืองอาชีพครับ แล้วเข้าไปทำอะไรบ้างก็ไปทะเลาะกันไปแก้แต่ปัญหาเรื่องส่วนตัวไม่แก้ปัญหาเรื่องประเทศชาติเลย อย่างเกษตรอย่างเงี้ยมีอะไรดีเยอะแยะมากมายที่ส่งเสริมได้แต่เขาไม่แก้เลยฮะพี่เห็นสังเกตไหมฮะไม่แก้เลยครับ เรื่องปากท้องชาวบ้านไม่แก้เลยฮะปล่อยอย่างเดียวปล่อยให้ชาวบ้านจนของน้ำมันแพงขึ้นทุกอย่างแพงขึ้นหมดทุกอย่างแพงหมดแต่ สินค้าเกษตรถูกทุกอย่างครับ
เฮ้ยแต่ว่าของแพงมากเลยนะในห้างอะพวก
ใช่ครับใช่ครับ
พืชเกษตรพวกผักชงผักชีผมไปเดินเมื่อวานอะ
ผักชีโลละ 200 ผักชีโลละ 250แล้วอะพี่
มันราคามันขึ้นชัดเจนมากเลยอะ
ถั่วฝักยาวโลละ200แล้วอะครับแล้วหมูขึ้นมา
เออ
หมูขึ้นมาอีก12 บาทครับ
หมูกิจน้อง Evolution ว่าทำไมเป็น24 ล้านนะอ๋อ10 บวก 14ไง
10บวก 14ครับ10บวก
ใช่ไหม อ๋อ
เนี่ยถ้าอนาคตพรรคไหนทำเรื่องแก้ปัญหาคนโง่นะผมจะเลือกพรรคนั้นนะครับ เนาะโอเคเดี๋ยวผมขอตัวลงเลยครับพี่
ครับแต่ว่าข้าวของ
ขอบคุณ
มันแพงจริงๆนะสวัสดีครับ
ใช่ใช่แบบแพงทุกอย่างมัน
ผมไปเดิน
ปัจจัยหลักก็คือน้ำมันเนี่ยพี่ตัว โลจิสติก
น้ำมัน
โลจิสติกครับ
น้ำมันอ่ะขึ้น
ระบบโลจิสติกครับ
น้ำมันอ่ะขึ้นน้ำมันอ่ะขึ้นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าสินค้าทวีคูณเลยนะ
เป็นผู้ขนส่งครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับตอนรุ่นเราพี่เห็นไหมตอนรุ่นเราจบใหม่ๆอ่ะน้ำมันแค่ลิตรละ7
มัน
บาทเอง11 7กับ11วันนี้เท่าไหร่อะฮะ
ไม่เราจะเทียบแบบนั้นไม่ได้ เราจะเทียบอดีตปัจจุบันแต่เราเทียบกับประเทศใกล้เคียง
ถูกต้องครับ
นะเทียบอดีตปัจจุบันจะเทียบไม่ได้เพราะว่ามูลค่ามันไม่เหมือนกันครับ
มาเลเซียมาเลเซียสิบมามาเลเซีย 18 บาทมาเลเซีย 18 บาทพี่ ได้ครับ
แต่เราต้องเทียบกับประเทศใกล้เคียงอะไรประมาณนี้ครับ
มาเล แต่มันไม่น่าจะขึ้นร้อยมันไม่น่าจะขึ้น100%นะพี่มันขึ้น100%ไงฮะเฮ้ย200%
ที่ เขามีศักยภาพเหมือนกับเราอะ
300%นะครับ ในระยะเวลาแค่15 ปีครับ มันขึ้นเยอะเกินครับ
มันเทียบตรงนั้นค่อนข้างจะลำบากแต่เข้าใจแหละว่ามันยังไงมันก็แพงเนี่ยมะนาวร้อยมะนาวโล150เหรอตอนนี้
โอ้โห
มะนาวเนี่ย ผมซื้อมะนาวเมื่อปีที่แล้วไหม50 บาทขึ้นเร็วมาก นะครับ ใช่ใช่เราจะเทียบกับอดีตไม่ได้แต่เราเทียบกับ
วันนี้แต่วันนี้แต่วันนี้นะแต่วันนี้นะฮะชาวนาขายข้าวแค่กิโลละ14
ประเทศ กดเหมือนกับเรา
บาทเองครับพี่
ข้าวเปลือกหรือข้าวสาร
มะเปลือกครับจากชาวนามา15 บาทครับหรือ14 บาทครับ ข้าวหอมมะลินะฮะ แล้วข้าวดังที่สุดในประเทศไทยด้วยครับ เราไม่ได้กินฮะเราไม่มีสิทธิ์กินเลยครับข้าวหอมสุรินทร์ฮะข้าวหอมมะลิสุรินทร์เราไม่ได้กินเราไม่มีสิทธิ์กินครับ
อันนี้ส่งไปไหนส่งไปไหนอะ
แต่ ส่งไปจีนส่งไปจีนส่งไปญี่ปุ่นครับ
กิโลละ15เหรอ
ซื้อจากเราซื้อข้าวเปลือกจากชาวบ้านกิโลละ14 บาทครับ แต่พอไปต่างประเทศพี่รู้ไหมกิโลเป็นเกือบร่วม200อะครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ ไปอยู่พ่อค้าคนกลางหมดโรงสีรวยหมดพี่เห็นสังเกตไหมฮะโรงสีมีแต่ขยายขยายขยายโกดังขยาย ที่ตากขยายพื้นที่โรงสีเอาหมดแล้วฮะชาวนาฮะครับ นี่คือความเป็นจริงในประเทศไทยครับ ไม่คุยแล้วพี่พูดคุยแล้วอนาจใจเรื่องนี้ครับ <laughs> เรื่องเกษตรน่าสงสารชาวบ้านครับใช่ครับใช่ครับ โอ้มันถือว่าน้อยพี่เพราะว่าถ้าข้าวหอมมะลิอ่ะมันไม่ได้ควรจะเท่านั้นครับเพราะก็ลองคูณดูอ่ะ1 ตันเท่าไหร่อะฮะ นิดเดียวเองฮะครับ ถือว่าน้อยมากครับข้าวหอมมะลินะฮะไม่ใช่ข้าวทั่วไปครับ
กิโลละ14 1 ตันมัน1,000 โล
ครับเขาขายเขาเกวียน
ก็ 14,000ก็ตก
เกวียนกี่เกวียนกี่โลอะพี่เขาขายเป็นเกวียนครับ
เวียน100ถังไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ผมไม่รู้แต่เขาขายเป็นเกวียนครับ
เวียน100ถังใช่ไหม
ครับไม่รู้ผมไม่รู้เลยแต่ว่ารู้ว่าถูกมากครับข้าวหอมมะลิเขาบอกต้อง20,000ใช่เหรอฮะ จากชาวนา
เกวียนละ 100ถังไหมถ้าจำไม่ผิดผมก็ไม่ค่อยชำนาญเรื่องตัวนี้จำตัวเลขไม่ได้
ไม่ทำงานตรงนี้แต่รู้ว่า
ถังหนึ่ง
รู้ว่า
ถังหนึ่ง15 ลิตรถังหนึ่ง 15 ลิตรแต่ไม่แน่
ถังสิบ ห้าโลใช่ไหม15 โลอะฮะครับ
ถังหนึ่ง15 โลใช่ไหมไม่แน่ใจ
ข้าวหอมมะลิถือว่าถูกพี่ถ้า14 บาทถือว่าถูกมากครับมันต้อง20,000 up แล้วฮะเพราะว่า มันเป็นข้าวที่สร้างมูลค่าได้ไงฮะแต่ชาวนาได้เท่าเดิมไงฮะครับ
คือวิธีเทียบอ่ะเราจะต้องไปเทียบด้วยฐานเดียวกันแต่ว่าฐานในอดีตเขาขายเป็นเกวียนแต่ฐานปัจจุบันเนี่ยมันขายเป็นโลมันก็เลยเทียบยากนิดนึง
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เป็นตันเป็นโลเป็น ใช่ใช่
ต้องมานั่งคูณก่อน
ครับอืม
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวว่างๆจะนั่งคูณดู
ใช่แต่เนี่ยพี่เอเวอรูเขาคูณมาให้แล้วเนี่ยหมื่นเท่ากับ 14,000
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เกวียนที่เขาคุยมาให้นี่คือตัน
เป็นตันอ๋อเขาขายเป็นเกวียน
เป็นตัน
เป็นโลโลละ14 บาท ถ้าก็14,000ก็ถูกแล้วครับถูกแล้วครับถูกแล้วครับ14,000
ถ้าตันละ14,000นี่ถือว่าโอเคใช่ไหมคุณอีโวลูชั่น
แต่เป็นข้าวหอมนะพี่ไม่ใช่ข้าวทั่วไปนะฮะ
นั่นแหละข้าวหอมนั่นแหละน้องไม่แน่ใจอันนี้ผมไม่ทราบข้อมูล
ข้าวหอมเป็นข้าวที่ข้าวหอมที่เขาตั้งไว้แล้วทั่วไปเป็นราคาตลาดมันอยู่ที่เขาซื้อขายกัน25,000พี่25
น้องอินโนเวชั่น
บาทครับ แต่ว่าชาวนามันได้แค่14
เปลือก
บาทถือมันน้อยไปถ้า
25นี่คือข้าวเปลือกเหรอ
15 บาทข้าวเปลือกครับ14 บาทข้าวเปลือกพี่
ไม่ใช่ที่บอกว่าซื้อ25ในข้าวเปลือกเหรอเมื่อก่อนตอนนึงเนาะเออใช่
ไม่ไม่ ไม่ เวลาเขาขายต่อยี่ห้าบาทใช่ครับเวลาส่งไปที่โรงสีส่งอ่ะ25
เมื่อก่อนตอนนึงมันไม่ถึงหมื่นจริง
บาทครับเป็นราคากลางมันติดอยู่ฮะ ครับเนี่ยผมถือว่า โรงสีมันเอาเปรียบเกินนะฮะ
ๆอ๋อคือน้องกิตต้องการจะบอกว่าซื้อจากชาวบ้านน่ะ14
อืมนั่นแหละครับ ใช่ครับ
แต่ไปส่ง25เอากำไร11
ใช่ครับ
แสดงว่า อ่ะให้ชาวบ้านน้อยเกินเอากำไรเยอะเกินอย่างนี้เกือบสองเท่าอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้องใช่ถูกต้องใช่ครับถูกต้องครับนั่นแหละเอากำไร
มันก็ต้องไปควบคุมมันก็ต้องควบคุมระบบโรงสีที่แบบเนี้ย
ถูกต้องครับ
ต้องไปกระตุ้นราคามันสูงขึ้นใช่
ถูกต้อง ทำแบบนั้นนะพี่ทำแบบถ้าทำแบบโคราชอะที่ผมเคยทำแบบโคราชดีมากครับ
สวัสดีครับเมื่อไหร่ก็แวะมา
เนาะเดี๋ยวผมขอตัวลงเลยพี่เนาะเพราะว่าได้เวลาแล้วครับ
ได้ครับได้ครับสักพักเลยผมก็ยังนอนไม่หลับอยู่
ผมครับผมขอบคุณมาก ได้ครับได้ครับขอบคุณมากพี่หมอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ